สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูหวานๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำถั่วเขียวต้มน้ำตาลอ้อยค่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็ไปล้างถั่วเขียวก่อนเลยนะคะ พี่การจะล้างถั่วเขียวประมาณสัก 2-3 น้ำนะคะ ถั่วเขียวนี่เป็นยี่ห้อไร่ทิพย์นะคะ 1 ถุงนะคะเพื่อนๆ เสร็จสับเรียบร้อยเราล้างเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่หม้อต้มนะคะ ใส่น้ำประมาณสักครึ่งลิตรนะคะ ต้มอันนี้ใช้เวลาต้มประมาณ 15 นาทีนะคะ แล้วพี่การก็จะเอาออกมาล้างน้ำอีก1ครั้งนะคะ พอผ่าน 15 นาทีแล้วพี่การก็ยกออกจากเตานะคะ แล้วก็มา ล้างน้ำอีก1ครั้ง นะคะ เนี่ยค่ะ 15 นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่การจะยกออกมานะคะ แล้วมาล้างนะคะ แล้วก็เอาน้ำนะคะ ใส่หม้อนะคะ อีกลิตรครึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปนะคะ มัดรวมกันประมาณสัก10ใบนะคะ วันนี้พี่การจะใช้เป็นน้ำตาลอ้อยธรรมชาติของมิตรผลนะคะ จะใช้ประมาณ2ถ้วยค่ะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เมนูนี้อร่อยกลมกล่อมค่ะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ กลิ่นหอมของใบเตย ได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ถั่วเขียวที่เราล้างไว้เมื่อครู่นะคะ ลงไป แต่ก่อนอื่นเราใส่น้ำตาลทราย อ้อยลงไปก่อน1ถ้วยนะคะ ลองชิมดูก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าหวานแล้วเราก็ไม่ต้องใส่อีกนะคะ บางบ้านก็ชอบหวานน้อยนะคะ บางบ้านก็ ขอหวานสักนิดนึงเราก็ใส่เพิ่มไปได้นะคะ พอน้ำตาลอ้อยเดือดได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็เอาถั่วเขียวที่เรา ล้างไว้เมื่อครู่นะคะ ลงไปค่ะ ถั่วเขียวนี่เขาก็จะสุกประมาณ 80% นะคะ เดี๋ยวเราก็ ให้เขาเดือดต่ออีกสักประมาณ 5 นาทีนะคะ ก็รับประทานได้แล้วค่ะ ถ้าเราต้มถั่วเขียวก่อนแล้วล้างน้ำ1ครั้งนะคะ ถั่วเขียวเขาจะสวยแล้วก็ น้ำจะไม่ขุ่นมาก ถ้าใส่น้ำตาลขาวก็จะใสนะคะ แต่วันนี้พี่การใช้เป็นน้ำตาลอ้อยค่ะ ก็จะสีออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะคะ ใกล้สุกแล้วนะคะ เขาก็จะแตกนิดหน่อยนะคะ ก็เป็นอันสุกเรียบร้อย ใช้เวลาไม่นานค่ะ ถ้าเขาสุกแล้วนะคะ จะช้าตอนต้มครั้งแรกนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทานร้อนๆนะคะ อุ่นๆหรืออุ่นๆนะอร่อยมากๆเลยนะคะ บางบ้านอาจจะใส่ขิงไปนิดนึง ก็แล้วแต่เลยค่ะ เอาตามชอบเลยนะคะ เป็นของว่างๆ กินเพลินๆนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ ถั่วเขียวน้ำตาลอ้อยของพี่การ น่าทานไหมคะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ